วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห มาอีกแล้ว ช่วงนี้ขายดีก็เอามาใหญ่เลยอะ สวยๆอีกแล้วเพื่อนๆโอ้โหดูดิ กองโคตรสวยอะ
สวยนะ
โอ้โหชอบตรงนี้มากเลยอะเชื่อป่ะ
ลายทางกันนะ
ลายถังไม่ใช่อะเขาเรียกว่าอะไรอะโลโก้เหรอโคตรสวยอะ
โลโก้เพจ
เพื่อนๆใครได้คันนี้ไปนะต้องเอาผ้ามาเตรียมไว้เลยเตรียมเช็ดเตรียมถูนะเพื่อนๆแบบว่าสวยจนแบบว่าไม่อยากให้มีรอยเลยอะเพื่อนๆคันนี้นะ Harley-DaVISON นะ48นะเพื่อนๆไม่20,000 โลนะ 5HD ประกอบนอกนะเพื่อนๆโหสวยไหมล่ะ สวยแบบว่าไม่อยากจะขายอีกแล้วอ่ะเพื่อนๆปี 2016 จด 17 นะเพื่อนๆนี่มากระปอกแฮนด์แต่งนะนี่ฝาถังน้ำมัน RSD นะกับกอง RSD สวยๆเหมือนกันคันนี้นะจูนกล่องมาแล้วเรียบร้อยนะเพื่อนๆขี่แบบว่าสนุกสนุกเลยมีอกล่างมาให้ด้วยยางใหม่นะ นี่เปลี่ยนยางมาใหม่ๆเลย นี่ ป้ายทะเบียนออกข้างแบบนี้สวยๆอันนี้มันเป็นไฟป้ายทะเบียนด้วยหรอ
ดู ดูไปช้าๆไฟป้ายทะเบียนใช่
หรืออะไร ใช่หรอ
ใช่ลองเปิดแล้ว
โหสวยๆเลยเนี่ยแล้วเบรกเวลาเบรกนะไฟมันจะขึ้นตรงเนี้ยโคตรสวยอ่ะพี่
ลองเปิดสิ
ไหนลองดิ
ไฟติดแล้ว
นะ
อันนี้ก็ไฟลงป้ายทะเบียนเนี่ย
สวยป่ะ โอ้โห อะไรมันจะสวยขนาดนี้อ่ะท่อแหวนแอนไฮด้วยนะเพื่อนคันนี้นะราคา 479,000 บาทเท่านั้นนะใครสนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โทรมาได้ที่เบอร์ 090-2958183 หรือจะเข้ามาดูรถที่ร้านแซกวัยรุ่นทำกินก็ได้นะเพื่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ